ประเทศที่มีชั่วโมงเรียนเยอะๆ เป็นประเทศที่มีคะแนนปีซ่าน้อย
การบูรณาการระหว่างการศึกษาศาสนาและสามัญ
มณฑลปัตตานี คนไม่ยอมส่งเข้าเรียน
อืม
เพราะเริ่มต้นการเรียนของรัฐจัดที่วัด เด็กเราจะเรียน เจ็ด วัน
อืม
บวกภาคค่ำก็กลายเป็นว่าเด็กสามจังหวัดเรียนมากที่สุดในโลก
อืม
คำว่าศาสนาของบ้านเราคือเรียนหลักคำสอนท่องจำแล้วก็ไม่รู้เอาไปใช้ยังไง อิสลามเนี่ยให้เกิดความแตกต่างระหว่างกลุ่มชน ไม่ใช่เพื่อการแตกแยก
อือฮึ
แต่เพื่อการรู้จักกัน มาลายูก็มีเกียรติ ทุกเชื้อชาติก็มีเกียรติ และเราจะให้เกียรติกันด้วยความศรัทธาที่เรามี
ชายแดนใต้ The Series เรื่องราวดีๆ ที่อยากเล่าให้คุณฟัง
ชายแดนใต้ The Series วันนี้ผมอยู่กับอาจารย์จารุวัฒน์สองเมืองนะครับสลามอะลัยกุมครับอาจารย์ครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์ครับ
สบายดีนะอาจารย์
อัลฮัมดุลิลลาห์ครับผม
ครับ จริงๆความน่าสนใจเรื่องการศึกษาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ คือการบูรณาการระหว่างการศึกษาศาสนาและสามัญ
ครับ
ตรงนี้มันมีที่มาที่ไปยังไงอาจารย์
โจทย์ก็คือว่าเราเรามองว่าคำว่าการศึกษาเนี่ยมันหมายถึงการเจริญเติบโต
ครับ
การเตรียมคนเพื่อให้โตขึ้น ทีนี้ในมุมของสามจังหวัด ในมุมของไม่ใช่สามจังหวัดหรอก มุมของมุสลิมทั้งโลกอ่ะ
อืม
เราต้องการให้โตแบบที่มีภาพความสวยงามทั้งดุนยาและอาคิเราะห์
ครับ
อ่าทั้งดุนยาอาคิเราะห์หมายถึงว่าเด็กสามารถที่จะในโจทย์มีโจทย์อยู่สองโจทย์ในการจัดการศึกษาของมุสลิมคือคอลิฟะห์ฟิลอัดเป็นผู้ปกครอง เป็นผู้จัดการ เป็นผู้บริหารโลกใบนี้
อืม
กับอีกอันหนึ่งคือลิยะบุดุลลอฮ์
อืม
เป็นบ่าวของอัลลอฮ์เป็นอาบิดเป็นบ่าวที่เคารพภักดีต่ออัลลอฮ์ภาพสองภาพเนี่ยมันคู่กัน
อืม
และ
อืม
เวลาจัดการศึกษาเพื่อให้คนหนึ่งคนโตขึ้นมาเป็นภาพที่เราอยากได้แบบนี้
ครับ
ก็จำเป็นต้องออกแบบการจัดการศึกษา การจัดการศึกษาเป็นเรื่องของการวางอนาคตของโลก วางอนาคตของคนในชุมชน วางอนาคตของคนในครอบครัว วางอนาคตคนที่เราฝันเราหวังเรารักเขา ทีนี้พอมาพอมาในสามจังหวัดเนี่ยมันก็เลยเกิดโจทย์ใหม่ขึ้นมาคือว่าการจัดการศึกษาที่ระหว่างของรัฐจัดกับของมุสลิมในฐานะมุสลิมหรือชุมชนมุสลิมจัดขึ้นมา
ครับ
พอจัดขึ้นมาเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยเมื่อกฎหมายบังคับว่าฉันต้องส่งลูกไปโรงเรียนรัฐ
ครับ
อ่าฉันไม่รู้ว่าลูกเรียนอะไรแต่กลับมาปั๊บยกมือไหว้สวัสดีค่ะ
อืม สวัสดีค่ะพ่อแม่
อ่าใช่ไม่มีอัสสลามุอะลัยกุม
ครับ
อ่าก็กลายเป็นว่าอ้าวแล้วลูกฉันจะเป็นอะไรล่ะ
อืม
อ่าถ้างั้นก็มานั่งคุยแล้วก็ก็เอากระบวนการของการสอนของครอบครัวเดิมเนี่ยใส่เข้าไปแล้วคู่ขนานกันคู่ขนานกันมา จนกระทั่งยุคหนึ่งที่ลงทางรัฐก็บอกว่าเอามารวมกันอยู่ในโรงเรียนเลยดีกว่า อ่า ถ้าก่อนหน้านั้นอีกนะ คือ คือถามว่าก่อนหน้าที่รัฐจะบังคับให้จากการศึกษาในบ้านเราอ่ะ เราสอนกันยังไง ก่อนหน้านั้นเรามีปน
อยู่ปอนอครับ
เราอยู่ปนปนนี่คือเรียนเสร็จสรรพหมดเลย
ครับ
เรียนเสร็จสรรพหมดเลย เรียนทุกเรื่อง ทั้งศาสนา ทั้งอาชีพ ทั้งครอบครัว
ครับ
แต่พอรัฐจัดการศึกษา ตอนรัชกาลที่ห้าที่หกอ่ะ จะเจอปัญหาว่าในมณฑลปัตตานี คนไม่ยอมส่งเข้าเรียน
อืม
เพราะเริ่มต้นการเรียนของรัฐจัดที่วัด
อืม
อ่า แต่ด้วย ด้วยนโยบาย ด้วย ด้วยดำรัสของรัชกาลที่ นโยบายของรัชกาลที่ ที่ห้ากับที่หกเนี่ย พระองค์สองท่านนี้ก็บอกว่าให้ประนีประนอมในการจัดประมาณปี ปีหนึ่งแปดหนึ่งเก้า สองพันห้าร้อยสิบแปด สิบเก้า เนี่ย เราเริ่มคิดว่า เอ๊ะ ถ้าเรียนแบบเนี้ย เรียนแบบคู่ขนานกัน กลับมาจากโรงเรียน มาเรียนโรงเรียน มาเรียนศาสนาต่อ หรือวันเสาร์อาทิตย์วันหยุดก็มาเรียนศาสนาต่อ เป็นแบบนี้เนี่ย เด็กจะมีปัญหาเรื่องการเรียน
อืม
คือเรียนเยอะ เรียนจนไม่มีวันหยุด
ครับ
ก็เลยเอาตัวศาสนาใส่เข้าไปในรัฐ
ครับ
ใส่เข้าไปในโรงเรียนรัฐ แต่โรงเรียนรัฐก็จะเริ่มมีอิสลามศึกษาขึ้นมา
อืม
สักประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบแปด สิบเก้า
ครับ
ครับ พอใส่เข้าไปปั๊บก็เริ่มจัดแบบคู่ขนาน แต่สุดท้ายเนี่ยทุกคนก็ยังไม่พอใจ
ทำไมครับ
ไม่พอใจคือได้ผลไหมล่ะ
อืม
อ่า ได้ผลไหมล่ะ เรียนนิดเดียวไหม เรียนมากไหม
อืม
อ่า ก็เลยพยายามที่จะหาจุดลงตัว สุดท้ายก็ยังคงคู่ขนาน คู่ขนานซึ่งกลายเป็นภาพก็คือว่าเด็กเราจะเรียน เจ็ด วัน
อืม
บวกภาคค่ำ <laughs> บวกภาคค่ำนะฮะก็กลายเป็นว่าเด็กสามจังหวัดเรียนมากที่สุดในโลก
ภาคค่ำ อืม
คือเหมือนน้ำมันเต็มแก้วอะ แล้วเราพยายามใส่เข้าไป
ครับ ครับ
ที่สำคัญคือปากแก้วเนี่ยเล็กนิดเดียว
ครับ
แล้วเราพยายามใส่ทุกอย่างเข้าไปนั้น อะไรสิ่งที่มันตกออกไปข้างนอกเนี่ย มันหายไปเยอะ มันเป็นความสูญเสียมาก
อืม
เราสูญเสียอะไรจากการที่พยายามให้เด็กเรียนเยอะๆ
อืม
เด็กกลับไม่รู้อะไร
อืม
เด็กกลับไม่เห็นคุณค่าในสิ่งที่เรียน และเด็กไม่รู้ว่าเขาจะเดินก้าวไปด้วยก้าวแบบไหน การประเมินของ โอ อี ซี ดี ที่เขาประเมินโดยใช้ข้อสอบพิซซ่าเนี่ย มีคะแนนที่เป็นกราฟของโลกเนี่ย เก้าสิบ กว่าประเทศ ร้อยกว่าประเทศที่เข้าสอบเนี่ย พบว่าประเทศที่ ประเทศที่มีชั่วโมงเรียนเยอะๆ เป็นประเทศที่มีคะแนนพิซซ่าน้อย
ต่ำ
ต่ำ ในขณะที่ประเทศที่ชั่วโมงเรียนอยู่ที่ หกร้อย ชั่วโมงลงมาเนี่ย หกร้อย ถึง สามร้อย เนี่ย เขามีคะแนนสูงมาก และเอา เอาง่ายๆ เราเริ่มเรียนตั้งแต่ตอนอายุ สาม ขวบ
เรียนน้อยคุณภาพดีกว่า อย่างงั้นเหรอครับ
ครับผม เชื่อไหม
<laughs> เดี๋ยวดิผมพยายามผมพยายามยัดเยียดลูกให้เรียนพิเศษให้เรียน
<laughs> เชื่อไหม ใช่ใช่
นู่นเรียนนี่ไงฮะ
ใช่ นี่คือค่านิยมของคนของบ้านเรา ความไม่ใช่ค่านิยมนะ เป็นความเชื่อที่ฝังอยู่เลย ว่าเรียนเยอะยิ่งดี จริงๆแล้วคำว่าการเรียนเยอะเนี่ยไม่ดี แต่การเรียนด้วยวิธีที่ถูกต้องมีประสิทธิภาพให้ผลได้ดีกว่าใช้เวลามากกว่า
อืม
อ่า
แต่ปัญหาบ้านเราคือศาสนากับสามัญมันแยกกันไม่ออกไงอาจารย์
ก็ก็ต้องมานั่งถามใหม่ว่า อะไรคือศาสนาอะไรคือสามัญคือตอนนี้คือคืออย่างที่บอกที่มาแรกมันมาจากการที่มีหน่วยงานจัดการศึกษาให้กับเด็กเราสองหน่วยงาน
ครับ
คือหน่วยงานภาคชุมชนหรือระบบการจัดการศึกษาของชุมชนเองปอนอเอยอะไรเอยกับอีกหน่วยงานหนึ่งคือหน่วยงานภาคที่เอามาชนกัน
ครับ
แล้วมันชนกันเนี่ยชนดังไปหน่อยเพราะว่าตัววัฒนธรรมมันเป็นตัวจุดปะทะของพื้นที่
ครับ อืม อืมอืม
อ่านั้นวันนี้เนี่ยแก่นของการจัดการศึกษาคือพาลูกเราสามารถที่จะไปยืนอยู่บนหน้าแผ่นดินนี้ได้ อย่างอย่างความแสดงออกถึงความเป็นมุสลิม
อืมอย่างนี้อาจารย์จะแนะนำผู้ปกครองยังไงในเมื่อพออาจารย์พูดถึงอย่างนี้แล้วบางทีบางทีผู้ปกครองหลายคนก็อาจจะมองว่าเฮ้ยแล้วแล้วฉันส่งลูกเรียนนี้มีเป้าหมายยังไงหรือเปล่าเป้าหมายเดียวผมเข้าใจผู้ปกครองว่าเป้าหมายเดียวคือต้องการให้ลูกมีศาสนาควบคู่กับ
อืมอืมอืมถูกต้อง ครับ
การการเรียนสามัญถึงเขาจะเป็นหมอก็จริงแต่เขาต้องเป็นหมอมุสลิมที่มีคุณภาพ
ครับผมครับ
ลักษณะอย่างนี้ถูกไหมครับ
ถูกต้องครับมีสองอายัดที่นักวิชาการมุสลิมเอามาใช้เป็นกรอบในการออกแบบการจัดการศึกษา อันที่หนึ่งคือ คอลิฟะฟิลอัดการเป็นผู้ปกครองโลก
อืม
และสิ่งแรกที่อัลเลาะห์ทำเมื่อสร้างอาดัมมาคือการสอน
อืม
ดังนั้นการสอนทำให้มนุษย์เกิดความรู้และสร้างความแตกต่างจากคำว่าเดรัจฉาน โจทย์ที่สองคือการเป็นบ่าวที่รู้จักพระเจ้า
อืม
เกิดมาคุณต้องรู้ว่าใครสร้างคุณและคุณจะกลับไปไหนและคุณต้องเคารพภักดีต่อใคร อันนี้หัวใจสำคัญนะสองหัวใจเนี่ยมันจะไปหนักข้างใดข้างหนึ่งเนี่ยมันจะลำบากเราจะให้เด็กลูกเราเอ่ออะไรนะเอ่อขยันละหมาด แต่ อดอยาก แต่ขโมยของได้
นะ
อ่าฆ่าฟันคนอื่นได้แสดงว่ามันก็สร้างความเสียหายบนหน้าแผ่นดินแล้ว
ครับ อืม
งั้น balance สองตัวเนี่ยแน่นอนมันสำคัญมากทีนี้พอโจทย์แบบนี้เนี่ยเราต้องย้อนกลับว่าพอการจัดการศึกษาก็ต้องดีไซน์ใหม่
อืม
ดีไซน์ว่า อะไรคือตัวแรกในการเบ้าหลอมคนและทำให้รากฐานสำคัญศรัทธาเป็นรากฐานสำคัญของคน
ครับ ครับ
เรามองความดีอะไรคือความดีอะไรคือความชั่วอะไรคือสิ่งที่ต้องยึดมั่น อันนี้เป็นฐานแรกของคน ซึ่งมันมันต้องปูมาจากที่บ้าน
อืม
แล้วก็ สร้างบริบทของการเรียนรู้ในโรงเรียนได้พอมองอีกโจทย์หนึ่งอะโจทย์ที่เป็นคอลิฟะฟิลอัดนะ เป็นหมอเป็นพยาบาลเป็นวิศวะเป็นครูเป็นทุกอย่างเนี่ยอันนี้อะไรล่ะ
ครับ
อันนี้คือทางโลกเหรอ
อืม
ไม่มีอิสลามไม่ได้พูดถึงทางโลกแบบนั้น
อืม อืมอืมอืม
แต่เราพูดถึงว่าอันนี้คือสะพานที่จะเชื่อมเราไปสู่การตอบแทนที่ยิ่งใหญ่ของเราในวันกิยามะฮ์ นั้นเวลามองแบบนี้ในภาพแรกของสังคมมุสลิมโดยเฉพาะบ้านเราต้องมองคือการจัดการศึกษามันแยกส่วนไม่ได้ มันต้องเป็นการจัดการศึกษาที่มององค์รวมว่าเรากำลังสร้างคนที่เป็นคอลิฟะฟิลอัด เป็นผู้ปกครองโลก อืม เป็นคนที่รับผิดชอบต่อโลก ดูแลคนอื่น
ในมุมกลับกันแต่กี้อาจารย์บอกว่าเป็นหมอ
ครับ
รักษาคนได้ดีเยี่ยมและได้ค่าตอบแทนที่มหาศาล
อืม อืม
ในมุมกลับกันผมส่งลูกเรียนศาสนาอย่างเดียว
อืม
โดยที่ไม่ได้สนใจอาชีพหมอเลย
อืม
และอันนี้ขาดทุนไหมอาจารย์
ขาดทุน <chuckles> เอ้า เอาคำถามว่าเรียนศาสนาถึง เอาไม่ คือประเด็นคืออย่างนี้ ต่อยอดศาสนาเฉพาะทางก็เป็นความชำนาญอันหนึ่ง ถูกไหม เช่นสมมติว่าผมมีความจำดีเลิศ
ครับ
ผมควรเรียนอะไร
ฮาฟิซ
ฮาฟิซ
ท่องจำกุรอาน
เพื่ออะไรล่ะแต่เพื่ออะไร
ครับ เพื่ออะไร
อ่า ถ้าสมมติว่า อ๋อ เพื่อรางวัลในการเชิญ อ่า อะไรนะ การชื่นชมเสียงอันไพเราะของผม ความจำอันดีเยี่ยมของผม อันนี้ก็สูญเปล่าเหมือนกัน ถูกไหมฮะ แต่ถ้าบอกว่า โอเค ฉันจะเป็นคนหนึ่งที่ทำหน้าที่ในการเรียกร้องคน สร้างขัดเกลาจิตใจคนด้วยเสียงอัลกุรอานที่ฉันถ่ายทอดออกไป อันนี้ก็คุ้มค่า มันอยู่ที่เนียตและเป้าหมายสุดท้ายว่าคุณทำสิ่งนั้นเพื่อพระเจ้าของคุณหรือเปล่า มุสลิมถูกให้มองเป้าหมายชีวิตที่จีรัง อ่ะ ทีนี้เหมือนกันถ้าเราจัดการศึกษาเราต้องพาคนไปสู่ศักยภาพที่เขาจะยังความยังยังสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับคนทั้งโลก
อืมเรียนอะไรก็ได้
เรียนอะไรก็ได้ อ่า อย่าไปเรียนของที่ถูกห้าม เช่นไสยศาสตร์อย่างเงี้ยอ่า
อ่า
ถูกไหมฮะ ทีนี้ประเด็นคือ อัลลอฮ์บอกว่าไง อัลลอฮ์ทรง อ่า สอนมนุษย์ด้วยปากกา สอนมนุษย์จากสิ่งที่ไม่รู้ให้รู้ ที่เขาจะรู้อย่างแรกคือ รู้ว่าใครคือผู้สร้าง
ครับ
เรากำลังเรียนเพื่อที่จะคุณผมรับผิดชอบของผม มุสลิม มุสลิมบอกไงคุณรับผิดชอบตัวคุณเองก่อน เสร็จแล้วคุณต้องรับผิดชอบครอบครัวของคุณ คุณต้องรับผิดชอบเพื่อนบ้านของคุณ คุณรับผิดชอบคนในสังคม
อืม อืม
ไม่มีทางที่ผมจะได้เข้าสวรรค์ ถ้าผมไม่รักพี่น้องของผม ผมไม่ดูแลเพื่อนบ้านของผม ผมสร้างความเดือดร้อนให้กับเพื่อนบ้านของผม
อืม
เพื่อนบ้านของคุณเป็นใคร
ครับ
มุสลิมอย่างเดียวหรือกาเฟรด้วยหรือต่างศาสนาด้วย
รวมๆกัน
รวมๆกัน แสดงว่าเรามีความรับผิดชอบกับคนทั้งโลก ด้วยเพราะเราศรัทธาต่ออัลเลาะห์แต่ถ้าเราถ้าเราให้น้ำหนักอันใดอันหนึ่งอ่ะหรือมองเฉพาะการเรียนศาสนาที่เป็นการเรียนโดยโดยในภาพบ้านเรานะคำว่าศาสนาของบ้านเราคือเรียนหลักคำสอนท่องจำแล้วก็ไม่รู้เอาไปใช้ยังไง แค่บอกว่ามันมีความรู้อยู่สองสองชุด ชุดหนึ่งที่เป็นความรู้จากที่เป็นวะฮยูที่เป็นชัดเจนเลยฟิกและอันนี้ชุดความเชื่อของมุสลิม กับอีกชุดหนึ่งที่เป็นความรู้ที่ต้องแสวงหา ค้นหาและพิสูจน์มาเพื่อเอามาใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุด ถ้าเรามองแบบนี้แสดงว่าทุกอันเป็นความรู้อิสลามไหมเป็น
อืม
เอารักษาคนไข้ไม่ได้บุญเหรอทำให้คนหายป่วยไม่ได้บุญ
ได้บุญ
ในเมื่อเรารอซูลเราบอกว่าการอะไรนะการรักษาการรักษาทุกโรคมียารักษา
ครับ
แต่มุสลิมไม่รู้จักยาสักอันหนึ่งอะ
อืม
รอซูลเราบอกทุกการเจ็บป่วยมียารักษายกเว้นโรคตาย แล้วมุสลิมรู้จักยากี่ชนิด
อืม
การไม่รู้จักยาแปลว่าไง ตายง่ายขึ้น
ครับ
<laughs> ทั้งทั้งที่การให้เป็นการให้ตายอยู่ที่อัลลอฮ์
ครับ
แต่หน้าที่ของมุสลิมคือแสวงหาการรักษาที่ดีที่สุดเพื่อการให้หาย แสดงว่าถ้าไม่มีชุดความรู้เนี่ย เราก็สูญเปล่าไม่ไม่รักษาอามานะในเรื่องของการแสวงหาการพัฒนาองค์ความรู้
อืม
อ่าทีนี้นั้นเวลามองแบบนี้ย้อนกลับไปเลยว่าหนึ่งวิชาศาสนาสามัญไม่มีอ่ะมันมีวิชาชีวิตที่ทำให้คนเติบเติบโตและยังประโยชน์ให้กับกับมนุษยชาติ สิ่งที่ไครุนนาสมนุษย์ที่ดีที่สุดคือมนุษย์ที่เรียกร้องคนสู่ความดี มนุษย์ที่ยังสร้างประโยชน์ให้กับคนนั้นหน้าที่หน้าที่ของการจัดการศึกษาคือเราต้องเราต้องนิยามความรู้ใหม่ก่อน มุมมองของมุสลิมคุณโยมคนบ้านเราต้องมองแบบนี้ก่อนว่าคุณต้องมองว่าความรู้มันเป็นองค์รวม มันเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตและการเติบโตและการสร้างประโยชน์บนหน้าแผ่นดินนี้ ทั้งหมดได้บุญ
อย่าไปแยกสามัญอย่าไปแยกศาสนา
ใครแยกล่ะ เอาหะดีษไหนมาแยกสามัญศาสนาคำถามเนี่ยไอเนี่ยบิดาเนี่ยถ้าพูดไปเดี๋ยว <laughs> อันนี้บิดาเลย อันนี้โจทย์ที่ออกมาจากไหน ไอชุดที่ออกมาเป็นวิชาต่างๆ
ครับ
ออกมาเป็นวิชาต่างๆ มันเกิดขึ้นในสมัยอับบาซียะห์
ครับคราวนี้มาดูบริบทพื้นที่กันกันนิดหนึ่งเพราะว่าผมเข้าใจว่าผู้ปกครองหลายคนก็อาจจะตัดสินใจปูแนวทางในเรื่องของการจัดการศึกษาให้ลูกเนี่ย
อืม
ถ้าจะให้อาจารย์แนะนำเนี่ยอาจารย์จะแนะนำยังไงเพราะบางทีจากข้อมูลที่เราคุยกันเมื่อช่วงต้นเนี่ยบางทีบางทีการการใส่เข้าไปในในขวดที่ปากขวดค่อนข้างแคบเนี่ยมันก็จะเกิดผลกระทบได้
ครับ
ปรัชญาชีวิตเราฟังอาจารย์ได้ได้ได้อธิบายไปเมื่อเมื่อช่วงเมื่อสักครู่นี้ไอ้ไอ้เรื่องการจัดการศึกษาตามบริบทในพื้นที่ที่มันมีประเด็นเรื่องความมั่นคงเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยอันนี้เราเราควรจะอยู่กันแบบไหนอาจารย์
คือคือคือผมมองอย่างนี้ อิสลามเนี่ยให้เกิดความแตกต่างระหว่างกลุ่มชน ให้เกิดความแตกต่างให้รู้ว่านี่ผู้หญิงผู้ชาย
ครับ
ไม่ใช่เพื่อการแตกแยก
อือฮึ
แต่เพื่อการรู้จักกัน
อือฮึ
โจทย์เนี่ยสำคัญ คนที่มีเกียรติที่สุดคือคนที่ ยำเกรงต่ออัลเลาะห์กลัวอัลเลาะห์มากที่สุด ทีนี้ประเด็นก็คือว่าถ้าวันนี้เราเอาความเป็นกลุ่มชนชาติพันธุ์มาเป็นหัวใจในการกำหนดทิศทางในการเรียนศาสนาด้วย ในการอยู่ร่วมกับคนอื่นด้วยไอ้แบบนี้ปัญหา เพราะเราจะไม่สามารถฟิลอัพบนโลกแผ่นนี้ได้เราได้แค่สามจังหวัดที่มีความเป็นมาลายู
อืม
แล้วเราจะไปบอกคนอื่นได้ไงว่าอิสลามนำสันติความสันติสุขมาอย่างคุณ นั้นมุมมองเนี่ยมันเป็นโจทย์ที่เราต้องมานั่งท้าทายกันว่าเรากำลังทำบนการอ้างอิงศาสนาเพื่อกลุ่มชาติพันธุ์หรือเรา ทำศาสนาของเรา เพื่อเป็นรอมะตัลลินอาลามีนเป็นความเมตตาของโลก อ่ะถ้าถ้าถ้าสมมติว่าผมผมผมไม่รู้ผมคนสตูลผมมาอยู่สามจังหวัด สามสิบสี่สิบปีแล้วเนี่ย
ครับ
ผมมีหน้าที่อย่างเดียวที่ผมทำคือผมรู้สึกว่าที่ไหนก็ได้ผมเป็นมิตรกับทุกคน และผมรู้ว่ามาลายูก็มีเกียรติ ทุกเชื้อชาติก็มีเกียรติ และเราจะให้เกียรติกันด้วยความศรัทธาที่เรามี ถ้าโจทย์แบบนี้ เรามีคนที่ต้องดะวะต้องเผยแพร่ต้องนำความดีไปสู่เขาเยอะแยะมาก
ครับ
ทำไมเราต้องจำกัด ความสามารถของเราไว้แค่ในพื้นที่ ดังนั้นเราต้องปรับมุมมองเราว่าการจัดการศึกษาทำให้คนเป็นมุสลิมแบบสมบูรณ์แบบจำนนต่ออัลลอฮ์ซึ่งคนบางคนเข้าอิสลามด้วยวิทยาศาสตร์นะ ถูกไหม เขาเข้าใจวิทยาศาสตร์เขาจึงเข้าใจอิสลามว่าอ๋อคำตอบมันอยู่ที่อิสลามสมมติเราเห็นเป้าหมายฉันจะเป็นคนที่เป็นคนที่ศรัทธาที่จะเชิญชวนคนมาสู่ความดีและความร่มเย็นได้บนโลกใบนี้ผมจะขยันเรียนขึ้น ถูกไหมแต่วันนี้เราเรียนไปเถอะเรียนไปเถอะ
อืม อืม
เรียนไปเถอะเรียนศาสนาด้วยแล้วเรียนเข้าไปเยอะๆจนกระทั่งไม่รู้เรียนอะไร
อืม อืม ไม่รู้เรียนอะไร
ไม่รู้เรียนแล้วเรียนแยกด้วยอันนี้เรียนได้บุญอันนี้เรียนไม่ได้บุญ <laughs> โอ้ยมันเหมือนกับ ลาที่ถูกบรรทุกด้วยคัมภีร์ที่อัลลอฮ์บอกไว้กับ ยาฮุดเอ่อนัสรอนีก็เป็นอย่างนั้น เราตอนนี้เริ่มจะทำนิสัยนิสัยเดียวกันคือเราบรรทุกความรู้ไว้เต็ม แต่เราไม่ศึกษาทำความใจและเอามาใช้ประโยชน์
ดังนั้นเราควรจะตั้งธงให้ถูก
อืม
ถูกไหมครับ
ครับผม
ว่าธงที่เราส่งลูกไปเรียนหรือเราเรียนเองเนี่ย
อืม
ธงมันอยู่ตรงไหน เป้าหมายหรือวัตถุประสงค์อะไรมันอยู่ตรงไหนอย่างนั้นถูกไหมครับ
ใช่ครับเอ่อมีมีคนเคยถามผมทหารที่เข้ามาในพื้นที่ถามผมว่า ทำไมคนแก่ๆยังไปเรียนที่มัสยิดอีก
อืม
ทำไมไม่พอแล้ว
อือฮึ
อ่าผมผมก็ตอบว่าตอนแก่เนี่ยทำอื่นไม่ได้แล้ว บุญที่ง่ายที่สุด คือบุญที่นั่งเรียน
อืม
อ่าแต่ถ้าวัยเด็กล่ะ วัยเด็กเนี่ยการเรียนที่มีเป้าหมายและเฉพาะชัดเจนมาก เพราะมีหะดีษบอกว่า อ่า รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะไม่สอนสิ่งใหม่ ไม่สอนอายัดใหม่จนกว่าเราจะเอาอายัดที่สอนไปแล้วไปปฏิบัติได้แล้ว แสดงว่ามันต้องเรียนไปควบคู่กับ
อืม การปฏิบัติ
การไปปฏิบัติ มันจะได้เห็นคุณค่าและต่อยอดได้ อ่ะและที่สำคัญกว่านั้นเลยคือ มีหะดีษของอบีฮุเรเราะห์บอกว่ารอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะไม่สอนในขณะที่พวกเรารู้สึกเบื่อหน่าย นั่งเรียนตั้งแต่เช้าจนสี่โมงเย็นน่ะ ไม่เบื่อบ้างเหรอ
อืม
ไม่ แค่ครูเดินเข้าไปเปลี่ยนครู ครูได้สิไม่เบื่อสอนชั่วโมงหนึ่งออก แต่เด็กอะนั่งเรียนเช้า ครูคนหนึ่งเดินเข้า ครูก็เด็กบอกพอแล้วอะครูเคยฟังไหมไม่ เรายัดเยียดเวลาใส่เข้าไปทั้งหมด เพื่อการเรียนรู้ในห้องเรียน ซึ่งมันมากเกินไป
แล้วจะทำยังไงอาจารย์
อันนี้คือสิ่งที่ต้องมานั่งคุยกันว่ามันต้องปรับโครงสร้าง ซึ่งจริงๆกรอบเนี่ยมันเป็นกรอบที่คือทั้งประเทศไทยประเทศไทยเนี่ยมีชั่วโมงเรียนที่สูงที่สุด ในโลก
ครับ
นะครับ พันสองร้อย อันนี้ขั้นต่ำนะ
ครับ
บวกของเราเข้าไปอีกประมาณ แปดร้อย ชั่วโมงในวิชาศาสนาที่ใส่เข้าไปอันนี้สำหรับมัธยมเนี่ย มัน สองพัน กว่า
อืม
สองพัน กว่านี่ถูกใส่เข้าไปในเวลาเรียน ห้า วัน
อืม
นะฮะซึ่งคำตอบก็คือว่ามันไม่มีทางที่จะบรรทุกและเอาไปความรู้ไปใช้ได้เลย เรียนเพื่อเข้าหูซ้ายออกหูขวาแล้วก็ทำข้อสอบ
อืม อืม
ข้อสอบก็ไม่เป็นไร เพราะว่าจริงๆคะแนนอาจจะได้เท่าไหร่ไม่รู้ แต่คะแนนเก็บมีไว้เยอะแล้ว <laughs> แล้วครูเบื่อปั๊บสอนเสร็จปั๊บครูหมดมุกปั๊บอ่ะทำแบบฝึกหัดเก็บ เพราะแบบฝึกหัดมันอยู่หลัง อยู่ในหนังสือเรียนอยู่แล้วนั้นมันกลายว่าเป็นการเรียนที่หนึ่งไม่มีคุณค่า แล้วก็ไม่สามารถตอบโจทย์เรื่องการเอาไปใช้ได้ รอซูลลอฮ์สอนยังไงรอซูลลอฮ์เลือกคนในการเรียนยังไง มีซอบัตคือซอไซบินซาบิส ไซบินซาบิสนี่ซอบัตคนอื่นเป็นเด็กนะ แล้วก็ ซอบัตก็มาคุยกับเด็กคนนี้เก่งมาก เด็กคนนี้เก่งมากรอซูลลอฮ์บอกว่าไงไปเรียนศาสนาไหม ไม่รอซูลลอฮ์ไปเรียนภาษายิวมา เพราะ ตอนนี้ คนที่ทำหน้าที่แปล สารของฉันไปส่งชุมชนยิวอ่ะน่าจะแปลไม่เหมือนที่ฉันพูด
อืม
ไซไปเรียน เจ็ดวันบางสายรายงานบอกสิบห้าวัน เข้าใจภาษายิวทั้งหมดและสามารถมาเขียนจดหมาย ดะวะของรอซูลลอฮ์ส่งไปยังกลุ่มชนต่างๆได้
ครับ
นี่คือเรียนตามศักยภาพคน ถ้าเรียนภาษายิว ไม่ได้บุญเนี่ย แสดงว่า <laughs> เข้าใจหะดีษนี้ว่าไง
อืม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 
ถูกไหมฮะนั้น หลายคนถูกดีไซน์เพื่อการทำงานเพื่อการเรียนรู้เฉพาะ
ครับ
แต่เราละเลยเราพยายามเอาทุกอย่างใส่รวมเข้าไปเด็กคนหนึ่งนะครับใส่รวมเข้าไปที่เด็กคนหนึ่งแล้วบอกว่าคุณต้องรู้ให้หมดก่อนถึงจะไปเป็นคนดีหลังจากเรียนได้ โจทย์มันใจร้ายกับเด็ก
ต้องปรับไหมอาจารย์
เอาต้องปรับครับมันมันต้องปรับเพราะว่าแค่ชั่วโมงเนี่ยคือชั่วโมงนี้เราคุยกับบ้านเรานะเอาถ้าเรียนน้อยกว่านี้แล้วไม่ศรัทธาในโลกบ้านข้างบ้านเราเลยมาเลเซียเรียนกี่ชั่วโมงสิงคโปร์เรียนกี่ชั่วโมงอินโดนีเซียเรียนกี่ชั่วโมงบรูไนเรียนกี่ชั่วโมงอันนี้มุสลิมนะ
อ่ะเชิงโครงสร้างมันอาจจะต้องคุยกันยาว
ครับ
แต่ในเชิงของทัศนคติเนี่ย
อืม
มีอะไรที่อาจจะแนะนำหรือว่าปรับใช้ได้ อย่าไป
อ่า
อย่าไปใส่ให้ลูกเยอะหรือยังไงอาจารย์แนะนำนิดนึง
อ่าในส่วนของผู้ปกครองก่อนส่วนของผู้ปกครองอ่ะต้องพยายามกระตุ้นการใช้หลักคำสอนหรือการพูดคุยในบ้านให้มากขึ้นพยายามที่จะคุยเรื่องสิ่งที่เขาเจอในแต่ละวันข่าวสารต่างๆมาสร้างมุมมองใหม่ที่เป็นอิสลามคือเราคุยเราคุยเรื่องนั้นเราคุยเรื่องนี้เราคุยเรื่องอะไรอ่ะเรื่องเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าเราคุยบอกมันอันตรายนะเราคุยแบบนั้นไม่จบแต่เราคุยไปพร้อมกับบอกว่าไอเนี่ยมันผิดหลักศาสนาผิดหลักการศาสนาเพราะอะไรอ่ะถ้าอย่างนั้นน่ะมันมีคุณค่าทั้งการนำไปใช้และเริ่มใกล้ชิดกับศาสนามากขึ้นอ่ะพอเราได้โจทย์หนึ่งโจทย์เราศรัทธาต่ออัลเลาะห์และกับละหมาดมันเกี่ยวกันตรงไหนทำไมลูกต้องละหมาดและทำไมลูกต้องรับผิดชอบตรงนี้เพราะลูกแสดงถึงความเป็นหนึ่งเราศรัทธาต่ออัลเลาะห์สองคือเรากำลังแสวงหาทางออกเราขอทุกอย่างกับอัลเลาะห์ได้เพราะอัลเลาะห์รับการขอของเรา
อืม อืม อืม
ถ้าเราทำไปแบบนี้ทั้งอามานอิบาดัตที่เป็นอามานประจำมันจะมีคุณค่าขึ้นเมื่อเราคุยและบอกเป้าหมายปรัชญาของชีวิตจริงๆซึ่งนั่นหมายถึงว่าบางทีพ่อแม่ก็ต้องเรียนไปกับลูกอ่าพ่อแม่บอกไม่โยนไปให้ตัวครูสอนหมดให้ครูสอนที่โรงเรียนหมดแบบนี้คือการผลักความรับผิดชอบในการตัดบียะห์ลูกของคุณไปให้คนอื่นคุณไม่รักษาอามานะห์ของคุณแล้วบางทีการคุยการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ด้วยกันในประเด็นทุกประเด็นที่เชื่อมโยงมาสู่หลักศรัทธาความเสริมสร้างความมุสลิมในบ้านสอนได้ดีที่สุดแต่อันนี้เราละเลยนะครับทีนี้เหมือนกันเวลาที่อันต่อมาคือเราต้องพยายามที่จะให้เด็กให้ลูกเราค้นหาศักยภาพหาความถนัดของตนเองให้รู้จักว่าเขาจะสร้างประโยชน์ให้กับมวลมนุษยชาติด้วยวิธีไหน
ครับ
ให้เห็นคุณค่าตัวเองเพราะคือคือนึกภาพในห้องเรียนเรียนไปเรียนมาได้เกรดหนึ่งเกรดสองเกรดหนึ่งเกรดสองมีศูนย์มาบ้างแก้ไปแก้มาเด็กจะรู้สึกว่าตัวเองเก่งไหมไม่
อืม
พอไม่เนี่ยคือความล้มเหลวที่ถูกยัดเยียดให้จากระบบการศึกษาเขาก็จะกลายเป็นเด็กเกเรเมื่อออกมาจากห้องเรียน แต่ถ้าที่บ้านบอกว่าไม่เป็นไรลูกไอ้นั้นไม่เก่งแต่เลี้ยงวัวเก่งก็ไม่เป็นไรโอ้ยเก็บขยะเก่งเล่นฟุตบอลเก่งชื่นชมให้กำลังใจให้เขาหาทางออกความภาคภูมิใจของเขาและใส่ความเป็นอิสลามไปแล้วเนี่ยเนี่ยมัดสำคัญจะร้อยลูกนะไอ้แบบเนี้ยสร้างมุสลิมได้ต่อให้เรียนไม่ได้เกรด เอ เขาจะเป็นมุสลิมที่สมบูรณ์ได้อินชาอัลลอฮ์ ทีนี้ในในห้องเรียนอีกในห้องเรียนก็ต้องปรับว่าวิชาทุกวิชาต้องไม่สร้างทัศนคติว่าเรียนแบบนี้ไม่ได้บุญเรียนแบบนี้ได้บุญ แล้วก็พยายามที่จะทำให้เด็กได้ทดลองใช้ความรู้ให้ได้มากที่สุดนำความรู้ที่ใช้เรียนไปใช้ซึ่งนั้นเป็นโจทย์ของห้องเรียนผมผมชอบห้องเรียน ที่โรงเรียนที่เป็นมัดรอซะห์อิสลามนะเป็นโรงเรียนสอนศาสนาของสิงคโปร์ โจทย์คือเขาจะบอกว่าเด็กจะได้ A วิชาศาสนาได้ต่อเมื่อความรู้ของคุณที่เรียนไป ได้ใช้ประโยชน์กับชุมชนได้ใช้ประโยชน์แล้ว
มันไม่ง่ายนะอาจารย์
ใช่สิมันต้องออกแบบการสอนใหม่มันต้องมานั่งตีโจทย์กันคือตอนนี้เรานั่งเรียนแบบนี้เรานั่งเรียนกันแบบว่าเอาฟังครูนะฟังอุสตาดนะ
ใช่ครับ
อ่าฟังเสร็จปั๊บจำได้กี่คำมานั่งสอบกัน
ใช่ครับ
ถามว่าไหนนะความรู้ที่ยังฟังองค์พี่ที่ใช้ประโยชน์ได้
ยังครับ
ไม่นึกไม่ออกแล้วมันลืมไปการสอนแบบถ่ายทอดแบบนี้โอกาสการลืมภายในสามเดือนหมดแล้ว ถ้าไม่ได้ใช้แต่สิงคโปร์ดีไซน์วิชาสอนศาสนาเพื่อให้เด็กได้ใช้และรู้ว่าไปควรจะไปบอกชาวบ้านยังไงเขาก็เลยมานั่งถอดบทเรียนว่าแค่ละหมาดอะชาวบ้านจะได้ประโยชน์ยังไงจากความรู้ของเด็ก
อืม
อืม เด็กมันก็เลยทำเป็นเป็นวิจัยออกมาว่าจริงๆแล้วคนส่วนใหญ่ละหมาดผิดกันตรงไหนเข้าใจผิดเรื่องละหมาดตรงไหน
อืม อืม
แสดงว่าเด็กไปเรียนรู้เสร็จแล้วเขาก็มานั่งออกแบบว่าเออไอ้ที่เขาละหมาดอยู่แม่บ้านส่วนใหญ่ละหมาดพฤติกรรมของแม่บ้านมีอะไรที่สุ่มเสี่ยงต่อความไม่สมบูรณ์ของการละหมาดบ้างเขาก็จะมาออกแบบสื่อการเรียนการถ่ายทอดความรู้ไปไปสร้างการเรียนรู้ใหม่สร้างความเข้าใจใหม่เกี่ยวกับการละหมาดเบสิกมากเลยฟัดดูอีนเลยแต่ไม่ใช่แค่จำไม่ใช่แค่ใช้ส่วนตัวแต่เผยแพร่สร้างความสร้างประโยชน์ในความรู้นั้นให้คนอื่นได้
ครับ เออเนี่ยน่าสนใจ
อืม
บางทีเราอาจจะมองในในวงในวงของมุสลิมด้วยกันเนี่ย นะครับ แต่ไม่ได้มองมองในภาพกว้างของของเชื้อชาติและศาสนาที่มีอยู่บนโลกนี้
ใช่ ใช่
นะครับ และนี่คือชายแดนใต้ The Series ในวันนี้ครับ